อ่าได้อีกไหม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  อ๋อยังได้อีกครับผมยังได้อีก อ่า บานแล้วครับผมบานแล้วอ่าเริ่มแล้ว อ่าเริ่มแล้วเริ่มลงแล้วบานเหนื่อย ใจมันเหนื่อยครับผมเหนื่อยก็เลยบานเลย สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามา เดินบน skywalk ตรงหน้าห้าง เอ็ม บี เค Hall นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศ รอบๆกันนะผมนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าเราไม่ได้มาเดินนานแล้วครับผมนะก็จะ พาไปเดินชมบรรยากาศ ตรงบริเวณ skywalk กันนะตรงสี่แยกปทุมวันนะผมนะ อ่าตรงนี้ก็เป็นตอนนี้เรายืนอยู่ตรงห้าง เอ็ม บี เค Hall นะผมนะ เราจะพาดูบรรยากาศรอบๆห้างกัน เดี๋ยว บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นตรง skywalk ที่ นักท่องเที่ยวเขามาพามาเช็คอิน หรือมาถ่ายรูปกันเซลฟี่กับป้ายบางกอกเรานะบางกอก ก็ รถก็ หลากหลายเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมฝั่งนู้นกัน ตอนนี้ก็เราก็อยู่ตรงหน้า เอ็ม บี เค Hall ครับผมนะ อันนี้ก็เป็น สยามสเคปครับผมนะเมื่อกี้ เห็น ผู้คนออกมาจาก นี่เยอะแยะเลยผมนะ เพราะว่าวัยรุ่นออกมาจากสยามสเคปเยอะแยะเลยเมื่อกี้ เพราะว่าอาจจะมีมีคอนเสิร์ตบ้างที่ ที่ในในนะในสยามสเคป ผู้คนนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยครับผม เราก็จะพามาอัปเดตเรื่อยๆให้นะครับนะ เราจะพาเดินชมบรรยากาศตรง แถว skywalk กันครับผม นี่ ตรงนี้ก็เป็นสะพานเชื่อมออกไป ตรงนู้นเลยครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าห้างที่เราออกมานะตรงนี้ก็จะมีร้านพวกร้านเกี่ยวกับ ชาบูซูชิอะไรเงี้ย บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นเยอะแยะครับผมนะ เราจะพาไปเดินดูฝั่งนู้นกัน ดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเดินมาชมวิวกันบรรยากาศ นี่ครับผม เขาก็จะเตรียมงานวันคริสต์มาส ครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีศาลพระภูมิ ไว้สักการะกันครับผมนะ ตรงนี้เป็นทางเข้าออกเลย เข้าออก นี่เขา จัดเตรียมงานต้อนรับวันคริสต์มาส วันคริสต์มาส ฮัลโหลคริสต์มาส ทางเชื่อมต่อ กับ ทางเข้าเขาเขาจัดอย่างสวยเลยครับผมนะ อ่านี่เป็นลิฟต์แก้วแล้วผมนะลิฟต์แก้วขึ้นไป ขึ้นไป ได้ชมวิวครับผมนะ นี่ก็เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับนะ นี่จะเป็น ต้น ต้นอะไรต้นคริสต์มาสนะ เอ็ม บี เค Center นะ ดองดองกี เราก็จะมา เที่ยว เราลงมาจากสถานี บี ที เอส นะรถไฟไฟฟ้า บี ที เอส อันนี้ก็จะเชื่อมต่อ บี ที เอส เลยครับผมนะใครจะขึ้นจะลงก็ สะดวกสบายผมเนี่ยเส้นนี้จะไปอนุสาวรีย์นะครับนะ อันนี้ก็จะเดินเข้า เข้าห้างเลยอันนี้เขาจะทำไว้กันฝนนะไม่ให้ฝนเปียก นี่เขาก็จะพามาเดินหนุ่มสาววัยรุ่น หรือนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเดิน เช็คอิน มาเดิน ชมบรรยากาศกัน เราจะมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับผมนะ พามาชมมาถ่ายวิวให้ นัก ให้เพื่อนๆดูครับนะนี่ ก็มี ยูทูบเบอร์หลายท่านนะผมเขาก็มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ สยามเดลิเวอรี่ ตรงนี้ก็ห้างใหญ่เหมือนกันนะสยาม ไพรเวท ครับ อ๋อนี่ไงตรงที่เขาถ่ายรูปดอกบัว รูปดอกบัวที่มัน ขึ้นลงตามแรงลม <laughs> พอมีลมเข้ามันก็จะขึ้นครับผมนะ เราจะไปดูตรงนั้นกันเราไปดูตรง ดอกบัวกันนะผมนะ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเซลฟี่กับ ป้าย บางกอก ป้ายบางกอกสีชมพู ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นอะไรนะเป็นไหนแบบว่าเรืองแสง อ่าก็คือมันโดนไฟมันจะเป็นภาพเรืองแสงนะผมนะ เราจะพาดูดอกบัว ดอกบัวเขาจัดทำไว้อย่างสวยงามมากเลยนะครับผม เนี่ย ตรงนี้จะอยู่หน้าหอศิลป์นะผมนะ นี่ดอกบัวกำลังจะ กำลังกำลังจะหุบครับผมนะนี่ดอกบัวกำลังจะหุบ โอ้สวยงามมากครับผม นี่ หุบแล้วครับผมหุบแล้วอ่ากำลังจะหุบแล้วครับ อืม เออหุบแล้วครับผมเอออย่างสวยครับผมอย่างสวยอย่างสวย เออ เออเขาทำเขาทำได้สวยมากเลยครับผม มันไม่หกครับผมมันจะได้แค่นี้ อ่าได้อีกไหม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  อ๋อยังได้อีกครับผมยังได้อีก อ่า บานแล้วครับผมบานแล้วอ่าเริ่มแล้ว อ่าเริ่มแล้วเริ่มลงแล้วบานเหนื่อย ใจมันเหนื่อยครับผมมันเหนื่อยก็เลยบานเลย โอ้ไฮไลท์เลยครับผมนะสวยงามเลยอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราอยู่ตรงหน้าหอศิลป์นะครับผม หน้าหอศิลป์มี มีรูปปั้นยักษ์ครับ วัดแจ้งกับวัดโพ ไปเราก็จะเดินดู รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็วิ่งตลอด ทุกนาทีเลยครับผมนะทั้งไปทั้งกลับอ่ามันเจอเจอกันได้แล้วครับผมนะสองสายสองสายเจอกันนะผม นี่ครับ โอ้ยสองสายเจอกันนะผม บี ที เอส สองสายเจอกันเลย ท้ายทางนี้ก็จะไปหมอชิดนะ ตรงนี้ก็จะไป อนุสาวรีย์ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมา เยอะแยะเลย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงกลาง สี่แยกครับผมนะ รถเราก็จอดไว้ในห้าง เอ็ม บี เค Hall ครับผมนะ เดี๋ยวเราเที่ยว อันนี้ก็เป็นห้างสยาม ไพรเวท มาเดินเที่ยวชม ถ้าเป็นกลางคืนหรือตอนเย็นๆนะผมจะสวยงามมากเพราะว่าไอ้ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรืองแสงนะผมนะ พอโดนไฟมันจะเรืองแสงสวยงามมากเลยสะท้อนแสง ใครร้อนก็เดินเข้าห้างครับผมนะ พอใครอยาก หายร้อนก็เดินออกมานี่ผม สวยงามมากเลย ก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ให้ เพื่อนๆชมครับผมนะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งสำหรับเด็กๆนะ อันนี้เป็นอะไร <laughs> แล้วก็ฝรั่งเขามาเซลฟี่ให้ลูกเขา นะครอบครัว ส่วนมากเขาก็จะมาพากันมา เช็คอินแถวๆนี้ครับผมนะ ตรง skywalk ตรงกลางสี่แยก ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีก อีกแห่งหนึ่งครับผมนะ นอกจากไอ เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จะมีตรงแยก สี่แยกปทุมวันนะ นะตรงนี้ก็คนเขาก็มา เดินกันเยอะครับผมนะตรงนี้เขากำลังก่อสร้างใหม่ครับผมนะ เป็นห้างเซ็นทรัลนะผมนะ ห้างเซ็นทรัล เขากำลังก่อสร้างอยู่ถ้าตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่นะโอ้คนจะพลุกพล่านมากเลยผมคนจะมาเยอะมากเลยครับผม เมื่อกี้เราเดินออกมาจากตรงห้างมาบุญครองนะ เอ็ม บี เค Hall ห้างมาบุญครองยาวไปถึงนู่นนะผมนะ ตรงสะพานข้าม บรรยากาศคึกคักครับผมนะ ตลอดเพราะว่าถ้าตรงห้างตรงนี้เสร็จนะ ห้างเซ็นทรัลเสร็จนะโหคน จะ หนาแน่นเลยเพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะทำทางเชื่อมแน่นอนเลยตรงเนี้ยนะ ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมเข้าห้าง อีกอีกอีกจุดหนึ่งนะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นทางเชื่อมเข้าห้างจุดหนึ่งเลย เขากำลังก่อสร้างอยู่นะเขากำลัง ทำ เสาเข็มนะครับผมนะ ก็จะเป็น แลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่ง สยามเซ็นทรัลนี่นะ นั่นสยามสเคป ก็ ตรงถ้าใครได้ขึ้นไปตรง ตรงมุมนั้นนะจะมองลงมาเห็นอย่างวิวกลางคืนนี่สวยงามมากเลย ถ้าห้างตรงนี้เขา ไม่ทำบดบังทิวทัศน์นะตรงนั้นจะจะดูสวยงามมากเลยผมนะตรงนั้นนะ อ่าเวลามองลงมาตรง skywalk เนี่ย สวยงามมากถ้าเขาไม่ทำสูงนะไม่ทำไม่ทำบดบังทิวทัศน์เนี่ย เขากำลังก่อสร้างอยู่ผมถ้าเสร็จเมื่อไหร่นะโอ้โห ตรงนี้อ่ะ ก็จะเป็นจุดศูนย์รวม ศูนย์รวมเลยครับผมนะเนี่ย เพราะว่า ตรงนี้ก็เป็น เอ็ม บี เค Hall เป็น เซ็นทรัลหรือเป็นสยามสแควร์ตรงนี้ นักท่องเที่ยวนัก เดินต่างชาตินะ เขาก็จะมา เนี่ยนะ ส่วนมากเขาก็จะมา เซลฟี่ มันก็จะมี ตรง ร้านค้าขายอยู่ตรงหน้า เอ็ม บี เค Hall นะ นี่อากาศแดดร้อนๆนะผมนะ ใครทนแดดร้อนประเทศไทยไม่ไหวก็ เดินเข้าห้างครับผม แต่ว่ามันก็มีร่มมีร่มให้นะ ตรงนั้นเนี่ย ทำตรงเนี้ย หลังคาบังแดดให้ ส่วนมากเขาก็จะมาเซลฟี่กันตรงนี้แล้วก็ ชาวต่างชาติ มาเซลฟี่กัน กรุงเทพบางกอก เดี๋ยว เราก็ยืนอยู่ตรง กลาง สี่แยก เอ็ม บี เค Hall ตรงนี้ ได้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเรามาถึงจุดนี้ โอเค ไม่รู้จะอันนี้เรารับไปหรือเปล่า ถ้ารับไปก็โอเคได้เลยโอเคเลย ก็มี หน่วยรักษาความปลอดภัยเขาก็มา เดินตรวจสอบดูนักท่องเที่ยวดู งั้นเอานะ มันจะไม่ เออผมไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่อ่ะ นี่ลม เออ สบาย โอ้แดดร้อนนะผมนะแดดเปรี้ยงๆเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะ ชมบรรยากาศ นี่เราว่าจะพาไป เที่ยวงานวัดภูเขาทองอยู่นะ อืมนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย คนก็ต่างมา เซลฟี่กัน ครับ
ไม่เป็นไร just joking.
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ่ะ กลัวมันกลัวมันหล่นไม่ใช่หรอกไม่ใช่อะไรกลัวมันหล่นกลัวมันหล่น กลัวมันหล่นกลัวมันหล่น โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตรง นี่ผมนะ นี่เราก็ อ๋อเมื่อกี้โดน ฝรั่งล้อ <laughs> จะแย่งกล้องไปครับผมนะฝรั่งหยอกล้อฮะนี่เราก็อยู่ตรงท่ามกลางแดด มันยืนตากแดดครับผมนะอ่าโอเคจะพาให้ชมบรรยากาศตรงนี้นะเนี่ย ผู้คนก็ เยอะครับผมนะขนาดแดดแดดร้อนๆนี่ผู้คนก็ยังเยอะอยู่ ผู้โดยสารเดินไปเดินมาปักไปผมบางคนเขาก็ขึ้นห้างครับผมนะ บางคนเขาก็เดินข้างล่าง แล้วเราจะเอาไงดีเดี๋ยวดูว่าจะขึ้นห้างหรือ หรือลงข้างล่าง อ่าแต่ถ้าถ้าเราเดินข้างล่างจะได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะผมนะ ผู้คน อะไรตอนนี้ มาก สู่ต้าสี ถ้าเป็นข้างบนนะครับ ข้างบนก็อาจจะได้บรรยากาศอีกแบบนึงครับผมแต่เราไม่ขึ้นหรอกก็คือ เราไม่อยากเข้าห้างนะมันจะบรรยากาศด้านนอกนี่ครับผมนะ บรรยากาศด้านนอกก็ ผู้คนจะแยกครับผมนะเข้าไปเข้าเข้าห้างแล้วจะเจอลิขสิทธิ์เขาเราเลยเลยเราเลยไม่อยากไป ให้ดูบรรยากาศด้านนอกรอบๆ ให้ดูบรรยากาศ ด้านนอกกันนะ อันนี้เราจะพาเดินลงตลาดดูดูดูตลาดกันนะผมนะ เราเราจะไม่เดินภายในห้างหรอกเพราะว่า มันไม่มันไม่ได้บรรยากาศ เราจะพาเดินดูตลาดข้างล่างกันนะตรงชั้นหนึ่งนี่ เดี๋ยวเราก็จะ พอเราเดินตลาดตรงนี้เสร็จเราก็จะกลับเลยนะ พาเราจะพาเดินเดินลงตรงนี้นะ ดูตลาดตรงนี้ว่าเขาขายอะไรมา เนี่ยเขาจะกำลังเตรียมงานนะตอนเย็นๆเขาก็จะมีคอนเสิร์ตเล่น เล่นให้ นักท่องเที่ยวเขารับชม เรา เราจะพาเดินลงข้างล่างกัน อืมบรรยากาศด้านล่างครับผมนะ มันก็จะมีร้านค้า ข้างล่าง ตลาดแบบนี้มากกว่าที่ไปเดินในห้าง เราชอบดูบรรยากาศ ข้างล่างกัน นี่บรรยากาศบรรยากาศชั้นหนึ่ง หน้าห้างนะ โอ้เขาประดับไฟไว้อย่างสวยเลยเลย นี่ก็เป็นซุ้มดอกไม้ที่เขามาเซลฟี่กัน นี่เป็นทางทางเข้านะเขาประดับไฟ ไว้อย่างสวยเลยครับผมนะ อ่ะเราพาดูเดินดูตลาดตรง เขาขายมีอะไรขายบ้างนะ ด้านหน้านะ เออคน นักท่องเที่ยวเขาก็มาเดินเที่ยวชมกัน อันนี้ขวดอันนี้ขวดเท่าไหร่นะ โอเค แล้ว อันนี้เราก็ เปิดน้ำกินนะ เดินมาเนี่ยก็หิวน้ำครับผมนะร้อนมาก นี่ครับผมเขาก็จะมีร้านขายของเสื้อผ้ากระเป๋า ทุกอย่างนะผมนะกระเป๋าก็มีครับผมนะ อ่าเป็นร้านที่อยู่ด้านนอกนะ ตรงด้านนอกของ ห้าง เอ็ม บี เค Hall มีรองเท้า หลายยี่ห้อ สร้อยแหวน นาฬิกา เครื่องประดับ เสื้อ ถุงเท้ากระเป๋า แว่นตานะ หลากหลายมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบ ใหญ่แว่นตาก็มีเสื้อ กระเป๋าครับผมนะโอ้หลากหลายนะ เราไม่เคยมาเดินตรงนี้สักทีนะผมนะก็จะให้ ชมบรรยากาศ ข้างล่างกัน เราชอบเดินตลาดแบกกระบินเนี่ยผมนะ ล่างๆเนี่ยดูง่ายๆดิ เป็นกันเอง เสื้อช้างก็มีครับช้าง รองเท้า รองเท้าก็มีครับผมรองเท้า เท้า หมวก ก็มีครับผมนี่ของ ระลึกของสะสมของฝาก ของฝากของต้อนนะครับผมนะ บรรยากาศ เสื้อผ้าเขาเสื้อผ้าก็เยอะแยะครับผมนะ แว่นตา โอ้แว่นตามีแต่อันสวยๆนะครับผมแว่นตาแหวน นี่สร้อยแหวนนาฬิกามีหมดครับผมนะ ของประดับกำลงกำไลนี่กระเป๋า เราเดินตรงเดินทาง แบบถูกแบบแพงมีหมดแล้วครับผมนะกระเป๋า แบรนด์เนมก็มีครับ ผม หมวก ของประดับของ ชำร่วยก็มีครับผมนะ กำไลข้อมือ กระเป๋าก็มีครับผม หน้าตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีก หนึ่งครับผมนะทางเข้าอีกจุดหนึ่ง โอ้ก็ประดับไฟไว้สวยอ่ะถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยมากเลยครับนั่นนี่นะ เป็นกลางคืนนี่นะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยมากเลย อันนี้ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผลไม้แล้วผมนะเป็นโซน ตรงนี้ก็เป็นหน้า สยามสเคป สยามสเคป ตรงสยามสเคปนี้ก็มี บรรดานักท่องเที่ยวก็เดินเข้าออกเยอะอยู่นะครับผมนะครับผม ส่วนมากแต่พวกวัยรุ่นเขาจะมารวมกลุ่มกันตรงสยามสเคปเนี่ย ตรงนี้เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่นะถ้าเสร็จเรียบร้อยนี่โอ้โห คือ เป็นจุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยวเลยนะครับผมนะที่ยิ่งใหญ่ มากเลย ไปเราจะเดินชม แล้วจบนี้เราก็จะกลับเลยครับนะจบตรง สวนผลไม้เนี่ย โอ้มีแต่ของน่าทานนะมันนะ หิวหิวนี่ทานได้หมดแล้วครับผมนะ ผัดบงผัดหมี่ อาหารยังกับ จอดแฟร์นะครับผมผัดผักบุ้งไฟแดงก็มีผม ผัดผักบุ้งไฟแดงก็มี ครับ น้ำส้มทำ เต็มครับ เป็นพวก ผัดบะหมี่ นี่เป็นปลาหมึกย่าง เสื้อผ้าครับผมนะ นี่ผม ตรงนี้ก็จะเป็นอีก ประตูหนึ่งครับผมนี่เข้าห้างได้ครับผมนะนี่ ทางเข้าอีก ทางหนึ่ง ผมมีหลายประตูนะผมนะ เอา นี่คณะเภสัชศาสตร์จุฬามหาวิทยาลัยนี่นะ คณะเภสัชศาสตร์ จุฬา อ่าตรงสยามสแควร์ เราจะเดินไปจบคลิปอยู่ตรงโน่นนะผม โอ้รถนี่ก็ของฝากเยอะแยะของกระเป๋า ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ครับผมนะ เราก็เดินมาสุดแล้วครับผม สุดห้างแล้วแล้วก็จะหาทางเข้าห้างแล้วก็จะจบคลิปเลยครับผม นี่ครับผม ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้ครับผมตรงห้าง เอ็ม บี เค Hall นะครับผมนะสี่แยกปทุมวัน ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั่นอีกก็คอยติดตามชมดูนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีคลิปใหม่ๆมานำเสนอกันด้วยนะครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไป